ห้าประโยคของคุณแจ็ค หม่า ทำให้คุณเข้าใจชีวิตทันที ข้อหนึ่ง สิ่งที่ไม่น่าเชื่อถือที่สุดในโลกนี้ นั่นก็คือความสัมพันธ์ ข้อที่สอง ถ้าคุณไม่ชอบอยู่ในงานปัจจุบันของคุณ ถ้ายังไม่อยากลาออกก็หุบปาก ข้อสาม สาเหตุที่หลายๆคนล้มเหลว ไม่ใช่เพราะเงินน้อย ไม่ใช่เพราะเงินน้อยเกินไป แต่มันเป็นเพราะเงินมากเกินไปต่างหาก ข้อสี่ เข้าใจเสมอว่า คุณมีอะไร คุณต้องการอะไร และคุณควรละทิ้งอะไรบ้าง ข้อ ข้อห้า หลังจากที่ขายของแล้ว คุณจะพบว่า คนแรกที่เชื่อใจคุณคือคนแปลกหน้า คนแรกที่บล็อกเบอร์ บล็อกไลน์ คือเพื่อนของคุณ คนที่ลบคุณออกจากไลน์ เฟซบุ๊ก คือเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวของคุณ คนแรกที่ดูถูกคุณคือ ญาติพี่น้องของคุณเอง คุณเห็นด้วยไหมคะ ถ้าเห็นด้วย ให้กดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ